ตอนสองทุ่มเนาะค่ะเนาะสองทุ่มพาน้องเลออนไปโรงบาลด่วนค่ะ ตอนสองทุ่มเกิดอีหยังขึ้นเนาะค่ะเนาะ อุ๊ย สิได้กินบ่ อุ๊ย สิได้กินบ่ เด้เฮ็ดจั่งซี้แหม นี่ เอา คือเฮ็ดจั่งซั้น เอา คือเฮ็ดจั่งซั้น อุ๊ย อีแม่บ่ได้กินเลย เอาป้อนอีแม่นำ อุ๊ย แซ่บบ่ แซ่บบ่ <laughs> แซ่บบ่ ให้อีแม่กินนำแหน่ ให้แม่กินนำแหน่ ให้แม่กินนำแหน่ ให้แม่กินนำแหน่ลูก หึ ใส่อีแม่กินอันใด อุ๊ย คือเป็นจั่งซั้นบ่ให้อีแม่กินติ หึ หึ อะแล้วเอาสวัสดีครับหรือยัง หึ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ <laughs> มือหนึ่งคันถือกล้องค่ะ <laughs> อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็สูดถอยออกมาแล้วค่ะ อ่ะบ๊ายบายให้นี่ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายก่อนครับ บ๊ายบาย จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย วันนี้เลออนกลับไปโรงเรียนค่ะ มื้อ วานนี่เนาะค่ะเนาะที่ เด็กน้อยอ้วกใส่น้องเลออนน่ะค่ะ บัดนี้อั่น ก็บ่อยากอั่น ว่าให้เพิ่นดอกเนาะค่ะเด็กน้อยเนาะ บัดนี้มามื้อนี้แหมค่ะ คันก็ว่าอยู่เอ้าน้องเลออนคืออั่น คือได้เปลี่ยนเสื้อใหม่อีก คุณครูเปลี่ยนเสื้อให้ใหม่คันเอาไปชุดไปให้เปลี่ยนอีกเอาเปลี่ยนเสื้อให้ บัดมามื้อนี้ น้องก็มาอ้วกอีกล่ะค่ะ สิเป็นจั่งใด อ้วกออกเบิด มาเล่นอยู่อั่น Wohnzimmer เนาะค่ะเนาะอยู่ห้องรับแขก อ้วกใส่อั่น <laughs> อ้วกใส่พื้นพ่อไปทำความสะอาดให้อยู่อือ ลาแม่ไข่ติลูกหึ ครับหือ มันก็สิเป็น มันสิติดเชื้อเด้อค่ะมันก็ย้าน แบบว่าอยู่ทางโรงเรียนน่ะค่ะเพิ่น เพิ่นก็เขียนบอกว่ามีเด็กน้อยป่วย ที่อั่น เขาเอิ้นว่าอั่น อันถ่ายแล้วก็ฮากแหมค่ะ เอิ้นว่าโรคไวรัสอิหยังจักอย่างนี่ล่ะ เพิ่นติดไว้ข้างหน้า หน้าประตูที่เราสิเข้าไปเห็นไหมค่ะ ว่ามีเด็กน้อยเป็น คันผู้ใดมีอาการจั่งซี้ก็ฟ้าวไปหาหมอจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็เอา เอาก้อน เอาหรือเอาอิหยังไป ไปตรวจ น้องเลออนก็ ก็อ้วกค่ะมื้อนี้ เที่ยหนึ่งแล้ว เดี๋ยวถ้ามีเทื่อสองหรือมีถ่ายมีหยังนำก็ ก็ซ้อมมึงกันไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่ะสิซ้อมมึงไปค่ะสิเป็นจั่งใดค่ะ แต่มึงยามมื้อคืนค่ะ พอหัวก็หากออกมาแล้วก็อาบน้ำอาบหยังให้มาใส่ชุดให้ค่ะ เฮ้ยเนาะหัวก็ไปโรงเรียนได้สองมื้อสามมื้อเนาะหล่าก็ได้เนาะลูก <laughs> ติล่ะเฮ้ยหัวก็ไปโรงเรียนได้ก็ได้เนาะ อืม โอ้ย มาซ้อมมึงเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นจั่งใดคืนนี้ค่ะ ถ้าน้องยังฮากยังหยังก็ ก็ต้องได้พาไปหาหมอเอา ก็ต้องได้เก็บ อ่า อ้วกหรืออิหยังไว้เอาไปเช็กไปตรวจเนาะค่ะ ว่าน้องติดเชื้อบ่ <laughs> มื้อวานเนี่ยค่ะ เด็กน้อยคนนั้นน่ะค่ะเพิ่นอ้วกใส่เสื้อผ้าน้องเลออนเบิดทั้งรองเท้าทั้งหยังก็ได้มาซักมาหยังออกให้ปั่นแบบ ปั่นแบบความร้อน เอ่อ สูงสุดเลยค่ะฆ่าเชื้อฆ่าหยังก็บ่ บ่รู้ว่าลูกเจ้าของติดบ่นะคะ ก็คือ บ่ก็เป็นห่วงอยู่ค่ะ เอาไปโรงเรียนก็เป็นห่วงอยู่ แต่ว่า แต่ว่าก็ ก็ต้องเอาไปค่ะ ก็ให้เขามีภูมิต้านทานเนาะค่ะเนาะ คันเป็นเราก็รักษาเอาเนาะค่ะเนาะ ธรรมดาล่ะค่ะ เดี๋ยวมาซ้อมมึงกันเนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นจั่งใดมาฟังกันค่ะ ค่ะ มาอัปเดตอัน อ่ะ ตอนสองทุ่มเนาะค่ะเนาะ สองทุ่มพาน้องเลออนไปโรงพยาบาลด่วนค่ะ ตอนสองทุ่มเกิดอิหยังขึ้นเนาะค่ะเนาะ อัน คือกันสิบอกให้ฟัง ตอนหกโมงแลงค่ะ น้องเกิดอาการเริ่ม เริ่มมีอาการอ้วกค่ะ หกโมงแลง พอน้องเลออนไปรับน้องเลออนมาช่วง ช่วงสี่โมงแลง แล้วก็ <coughs> คันบ่ได้ไปรับน้องเลออนนำค่ะ คัน คันว่าคันเริ่ม คันมีอาการเจ็บคอแล้วก็เลยบ่อยาก เอ่อ เอาไข้เอาหยังไป ไป ไปปนไปหยังกับน้องกับเด็กน้อยอยู่พู้นนะค่ะ คันก็เลยบ่ไป อันบัดนี้ก็เลย อั่น พอรับมาแล้วพอน้องเลออนก็เลยดูแลน้องเลออนค่ะ ดูแลน้องเลออนฮอดอั่น
Ihr Zeit. Es gibt viel zu sehen.
Macht euch bereit.
ประมาณหกโมงแลงนี่ล่ะค่ะแล้วก็ได้ยินว่าเอ้าน้องเลออนอ้วกคันลงมาเฮ็ดกับข้าว ลงมาเฮ็ดกับข้าวแล้วก็ เตรียมน้ำเตรียมหยังไว้ให้เขานะคะต้มน้ำต้มหยังไว้ให้ให้น้องให้หยังเฮ็ดกับข้าวไว้ให้น้อง แล้วก็ได้ยินว่าเอ้าน้องเลออนอ้วก พออ้วกแล้ว หลังจากนั้นมา อ้วกทุกสิบนาทีเลยค่ะจนฮอดสองทุ่ม บ่เซาอ้วกอ้วกตลอดกินหยังลงไปก็อ้วกกินน้ำลงไปก็อ้วกกินนมแม่ลงไปก็อ้วกบ่หยุดอ้วก ก็เลยว่าเออต้องไปโรงพยาบาลแล้วค่ะ ไปแบบฉุกเฉินไปแบบไปโรงพยาบาล หมอก็เพิ่นก็แนะนำอยู่ล่ะค่ะว่า คันก็ย้านแบบน้องเป็นไส้ติ่งหรือเป็นอิหยังซี้นะคะก็คือ อันเห็นคลิปเด็กน้อย ว่าเริ่มอาการอ้วกเริ่มหยังแล้วก็อั่น เอ้า น้องเลออนแหม เริ่มอาการอ้วกแล้วก็รีบต้องฟ้าวพาน้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ทางโรงเรียนเพิ่นก็ก็มีแบบไวรัสเนาะค่ะเนาะ ถึงเมื่อวานนี้เด็กน้อยก็อ้วกใส่น้องเลออนเนาะค่ะบัดนี้คันก็คิดว่าอย่าให้น้องเลออนนั่น เป็นเด้ออย่าให้เลออนติดเชื้อติดหยังเด้อ ล่ะค่ะก็เลย ก็น้องเลออนก็ติดเชื้ออีหลีค่ะ ติดเชื้อ อัน พอถ้าไปฮอดโรงหมอ คันก็เก็บเศษเศษที่เจ้าที่ที่อ้วกที่หยังน่ะไปนำค่ะพอถ้าไปฮอดอั่นโรงพยาบาลนั่น เพิ่นก็ ตรวจแล้วเพิ่นก็ให้คำแนะนำว่าอั่นถ้าสมมุติว่านอนโรงบาล ก็หมอก็สิเช็กเช็กร่างกายเช็กหยังให้แต่ว่าก็บ่ได้ดูแลอิหยังก็คือให้แต่น้ำกินเพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> บ่ได้เฮ็ดอิหยังให้เพิ่นก็ว่า ถ้าให้น้องมาอยู่บ้าน เราก็สังเกตอาการเอาถ้าอาการบ่ดีขึ้นก็พาไปใหม่เพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ แล้วก็เพิ่นก็ให้อั่นพ่อกับแม่เป็นคนตัดสินใจเอง คันใส่เสื้อ นั่น ฟ้าวหลาย อัน บัดนี้อั่น หมอก็เลยอั่นคันก็เลยอั่นว่าแล้วคันย้านแบบคันก็เลยอธิบายให้ฟังว่าคันย้านแบบน้องน่ะค่ะเป็นไส้ติ่งย้านมีก้อนอิหยังอยู่ในท้องในหยังหมอก็เลยบอกว่าน้องบ่ได้เป็นค่ะเพราะว่าหมอตรวจร่างกายตรวจหยังอะ ขั้นตอนแรกแล้วให้แล้วก็คือน้องบ่ได้เป็นไส้ติ่งค่ะคันก็ล้วงอกไปอีกแล้วอาการนี้ ก็คือ บ่ได้เป็นแบบเอ่อ บ่ได้เป็นโอ๊ย น้องเลออนตามมือหันบ่ได้เป็นแบบอันร้ายแรงเพิ่นว่าเป็นแล้วประมาณสามมื้อแล้วก็หายไปเอง ถึงได้นอนโรงพยาบาลถึงหยังเพิ่นก็บ่ได้ซอยอิหยังเพิ่นว่าจั่งซี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าน้องมีอาการซีด ปากซีดหรือมีศพซีดหรือปากซีดหน้าซีดหรือท้องซีดหรืออิหยังซี้นะคะ แล้วก็ต้องฟ้าวไปพาน้องเลออนไปหาหมอ แต่น้ำก็ต้องให้น้องกินเรื่อยๆค่ะ พอมามื้อนี้น้องก็ร่าเริงค่ะบ่บ่ได้อ้วกหลังจากที่พอสองทุ่มสามทุ่มมาแล้วน้องก็บ่ได้มีอาการอ้วกอีกก็ก็ดีใจไปเนาะค่ะเนาะนั่นล่ะค่ะพอมื้อนี้มาก็บ่ได้อ้วก แกก็อ่าอุจจาระก็อ่าปกติบ่ได้เป็นแบบอันเหลวบ่ได้เป็นหยังก็คือปกติค่ะ หมอก็ให้สังเกตมึงนะคะก็คือเป็นปกติอิหยังนั่นล่ะค่ะเลยมาอัปเดตให้ฟังน้องก็คิดว่าน้องบ่ได้ติดเชื้อบ่ได้หยังก็คือเป็นอาการซื่อๆมั้งคะเป็นอาการจากการที่กินข้าวหรือน้องแบบกินอาหารกลางวันอยู่โรงเรียนน่ะค่ะมีเศษอิหยังออกมาออกเบิดทุกอย่างเลยค่ะก็คือมีแต่แครอทแล้วก็เป็นซุปเป็นเนื้อเป็นหยังออกมาก็บ่ได้มีหยังอีกค่ะนั่นล่ะค่ะก็ก็เลยมาเว้ามาหยังให้ฟังเนาะค่ะเนาะมาชี้แจงให้ฟังบางคนก็สิรอรอฟังหรือคำตอบคำหยังจากขันเนาะค่ะเนาะจากคลิปไปเอ่อก็บ่ก็บ่ได้ว่าเด็กน้อยคนนั้นก็บ่ได้ใส่ร้ายเพิ่นดอกเนาะค่ะเนาะแต่ก็คือความหมายก็อยากอยากเฮ็ดคลิปไปเพื่อหนึ่งก็เป็นความทรงจำของเจ้าของเพราะว่าเกิดถ้าเกิดอิหยังขึ้นมาเฮาก็สิได้รู้ว่าเออเริ่มจากมื้อใดเนาะที่อาการที่น้องเป็นค่ะแล้วก็พอมื้อนี้มาน้องก็ดีๆอยู่ค่ะบ่ได้เป็นอิหยังเสียงเอี่ยมเออพะนะ <laughs> กินข้าวก็คือไดเอทอยู่ค่ะบ่ได้ให้กินแบบอาหารอาอาหารหยาบก็คือกินอาหารเป็นแบบอาหารเหลวให้น้องเป็นบดเป็นหยังซี้ค่ะหมอก็แนะนำให้กินแบบนี้ขนมปังก็เป็นแบบบดเป็นหยังให้เขาซี้นะคะบางเที่ยเขาก็ยังบ่ทันได้แบบเอ่อเขาเอิ้นว่าอิหยังยังบ่ทันได้ร่างกายบ่ทันได้ปรับตัวนะคะก็ยังกินน้ำนมก็ยังบ่ทันได้ให้ค่ะสิพยายามที่สิให้นมกินนะคะย้านย้านน้องอ้วกอีกก็พยายามให้กินน้ำกินน้ำก็คือเป็นคล้ายๆว่ามันมีวิตามินอยู่ในอาหารแล้วก็เป็นเกลือแร่เป็นหยังซี้นะคะเราเอามาปรุงมาเฮ็ดหยังเองทางโรงพยาบาลเยอรมันบ่ได้มีหยังให้นะค่ะบ้านเราก็สิมีเกลือแร่มีหยังให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะมาชงเอาแต่ว่าทางทางเยอรมันเพิ่นแนะนำให้เราซื่อๆแล้วเราไปหาซื้อมาเฮ็ดเอาเด้อค่ะสิเป็นแบบนี้พวกยาพวกหยังก็ซ้ำค่ะ <laughs> เราไปหาซื้อแล้วก็มาเฮ็ดเอานี่ล่ะค่ะข้างนอกก็ฝนตกค่ะมื้อนี้ค่ะฝนตก กะมื้อนี้ก็เลยบ่ได้ให้น้องไปโรงเรียนค่ะ ก็เลยให้น้องอยู่บ้าน แล้วก็พ่อแม่ก็เฝ้าเบิ่งอาการค่ะ ติดตามไปเบิ่งไปเนาะค่ะเนาะ
Freunde anzurufen.
กัน <laughs> ไดโนเสาร์เลียติเด้อ อุ้ย
Bist du bereit?
อุ้ย อุ้ยจ้า ไดโนเสาร์มันถึงขนาดสั่นลูก หืมไดโนเสาร์มันได้จังสั่นติลูกหืม หืม แต่ก็ดียังโชคดีอยู่ค่ะ ก็บ่หนาวปานใดค่ะข้างนอก แต่ว่าฝนก็ตก ฝนตก อ่ะยิ้มหวานๆหน่อยลูก อุ๊ย อ่ะสวัสดีครับหรือยัง เดี๋ยวสวัสดีครับหรือยังครับ ครับอืม กะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ อะไรออนบ๊ายบายด้วยครับ มาม่าบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายอ่ะจุ๊บด้วย ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ